วัดระฆังท่านผู้ชม สวย คมชัด สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง สมเด็จวัดระฆังท่านผู้ชม สวย รุ่นแจก บิณฑบาต ท่านผู้ชมนี่รุ่นแจกบิณฑบาต เข่าซ้าย จะสูงกว่าเข่าขวา ฐานชั้นแรกทางซ้ายจะต่ำกว่าทางขวา ฐานสิงห์เอียงไปซ้ายอย่างชัดเจน พระองค์นี้สวยที่สุดครับท่านผู้ชม แตกหลังงา หลังปาดท่านผู้ชม เป็นรอย หลังกำหมาก ท่านผู้ชม สวย คมชัดท่านผู้ชม หลักแร้ลึกมากด้านซ้ายท่านผู้ชม ตำราพระสมเด็จ สวย คมชัด สาย Jamlong ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง เปิดสามล้าน ท่านผู้ชม สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ